ไอ้ยะเสนอตัวเป็นแถว ก็สวัสดีพี่น้องชาวเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็สวัสดีคนที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยนะฮะ ผมขอดูมือหน่อยได้ไหมใครที่เดินทางมาจากกรุงเทพบ้าง ใครที่อยู่เชียงใหม่บ้าง ฝั่งนี้เดินทางมาจากกรุงเทพ ฝั่งนี้เดินทางมาจากเชียงใหม่ ครับ เป็นคนทุกที่เนาะ ก็ฝั่งนี้มาจากเชียงใหม่ ฝั่งนี้ เอ้ย กรุงเทพ เชียงใหม่ มีอีกอย่างหนึ่งครับ กำลังเดินทางมาเหมือนกัน เพลงนี้มีชื่อเพลงว่ากำลังเดินทางมานะความรัก ยังไม่เคย อยู่ตรงไหนครับ เต็มเลย มาร้องที่นี่เป็นที่เป็นครั้งแรกเลย ที่เอาเพลงนี้มาร้องก็อยากจะร้องให้ทุกๆคนได้ฟังกันลองฟังนะ